สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง MTD Trader Channel อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราจะเอา EA ตัวที่สอบกองทุนมาเสนอเพื่อนๆเนาะ เผื่อมีใครสนใจนะคะ บางคนไม่มีเวลาสอบ บางคนสอบหลายรอบแล้วไม่ผ่านสักทีเนาะ อยากบอกว่าเราเองเนี่ยเปิดแผนกใหม่ขึ้นมาเป็น MTD Trader Intelligence นะคะ ที่พัฒนาตัว AI ตัว robot ตัว EA ไว้เทรดโดยเฉพาะเนาะ ทีนี้เนี่ยวันนี้เราจะมาเสนอนะของเราเนี่ยรับรองว่าไม่ผิดกฎกองทุนนะคะ แล้วก็รันในทั้งพอร์ตสอบแล้วก็พอร์ตจริงเลยนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะ จุดเด่นเนี่ย ของเราเนี่ยสามารถทำกำไรได้ภายในระยะเวลาที่กองทุนกำหนดเนาะอย่างเช่นสมมุติเขากำหนดไว้ว่า 30 วัน 60 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถทำกำไรได้ตามนั้นเลยนะ แล้วก็พอร์ตตัวที่พอร์ตจริงเนี่ย ถ้าได้มาแล้วเนี่ย ต่อเดือนเนี่ยกำไรขั้นต่ำเนี่ยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5% นะคะ ส่วนดอดาวเนี่ย ถ้าเกิน 5% มันจะสอบตกใช่ไหมเราก็จะมีตัว EA ของเราเนี่ยพัฒนามาให้ดอดาวไม่เกิน 5% ต่อวันนะคะ และถ้าเกิดว่าจะเกินเนี่ยมันจะมีระบบ cut loss ก่อน เพราะงั้นไม่ต้องกลัวว่าจะสอบตกเนาะ แล้วก็ตัว EA ของเราเนี่ยสามารถขยับสัญญาณเข้าออก และเวลาให้ไม่ซ้ำกันได้ในแต่ละพอร์ตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละพอร์ตที่รัน EA ของเราเนี่ยจะไม่ออกออเดอร์ซ้ำกันเลย เพราะงั้นไม่ต้องกลัวว่าจะผิดกฎกองทุนเนาะ และสามารถตั้งวันและเวลาเปิดปิดการทำงานของ EA ได้นะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงในวันที่มีข่าวแรงอย่างเช่นของเราเนี่ย วันศุกร์เนี่ยเราจะไม่เทรดนะคะ เราจะไม่รัน EA เลย เพราะว่าวันศุกร์เนี่ยมันอาจจะข้ามสัปดาห์ได้ อาจจะทำให้ผิดกฎกองทุนได้เนาะ และเมื่อถึงเป้ากำไรอะค่ะ EA ก็จะหยุดการทำงานโดยอัตโนมัติเลย ก็คือจะไม่มีการเทรดต่อเนาะ win rate เนี่ยบอกได้เลยว่าอยู่ที่ 80% ขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวลองมาดูพอร์ตลูกค้าที่กำลังรันกันอยู่เนาะ ดู win rate นะคะ 86% 86.29% นะ ตอนนี้อยู่ที่เกือบเกือบ7%ละ ขาดอีก 1% ก็จะครบ profit target ก็คือจะถึงเป้ากำไรละนะคะ อันนี้เป็นพอร์ตจริงนะคะ พอร์ตจริงของลูกค้าที่เป็นลูกค้าของเราที่รันอยู่จริงๆเนาะ อันนี้ก็ 6%เหมือนกัน win rate อยู่ที่ 87.18 เกือบ 90% นะคะ แทบทุกคน เนาะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ อยู่ที่ 6%ละ ขาดอีกนิดหน่อย อันนี้ 7% 7% 6%ดู win rate 86 up นะคะ 86 87 ตลอดเนาะ เดี๋ยวมาดูผลงานการรันพอร์ตจริงบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นผลงานการรันพอร์ตจริงของเดือน มกราคมเนาะ โอเค ลองมาดูนะคะ ว่าวิธีการออกไม้ของ EA เนี่ย เขาออกกันยังไงนะคะ มีการ buy stop ตั้งไว้ เมื่อไม่ถึงก็มีการยกเลิกเนาะ มีการยกเลิก มี sell stop buy stop ถ้าไม่ถึงก็ยกเลิกนะคะ เป็นการตั้งออเดอร์แบบ sell stop buy stop เนาะ ลองมาดูผลกำไรของ เดือนมกราคมเนี่ย volume ไม่ค่อยมีเนาะมันก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ 5,419 เหรียญนะคะ เดี๋ยวมาดูผลกำไรของเดือน กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจนถึงวันที่16มั้งคะ16กุมภาพันธ์เนี่ยตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่16กุมภาเนี่ย ตอนนี้ทำกำไรได้ไป8แบบหนึ่งนะคะ ทำกำไรได้ไป 8,496 เหรียญละอันนี้ของลูกค้าก็บางคนเขาก็หยุดเพื่อรอถอนแล้วค่ะนะคะก็จะไม่เทรดต่อละเพราะว่า 8,000 กว่าเหรียญเนี่ยก็ถือว่าได้ประมาณ 4% กว่าๆเกือบ 5% ของ200,000 พอร์ต 200,000 เหรียญแล้วเนาะถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สักครู่นะคะเดี๋ยวลองคิดให้ ตอนนี้34 บาทแล้วนะอยู่ที่ประมาณ 289,000 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นพอร์ตของลูกค้านะทีนี้เนี่ย 289,000 บาทเนี่ยลูกค้า run พอร์ตจริงกับเราต่อเนี่ย กำไรจะแบ่งกันทันคนละครึ่งเนาะ ลูกค้าก็จะได้กำไรอยู่ที่ประมาณ 140,000 150,000 ต่อพอร์ตนะคะ โอเค เดี๋ยว เรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับพอร์ตสอบนะคะตอนนี้นะคะเรารับเฉพาะพอร์ต 200,000 เหรียญเท่านั้นนะต่ำกว่านี้เราไม่ได้รับนะคะเพราะว่ามันไม่คุ้มกับเวลาที่เสียไปเนาะแล้วก็อีกอย่างกว่าจะผ่านเฟส1เฟส2เนี่ยต้องใช้เวลาประมาณเดือนกว่า2เดือนนะคะ กว่าจะผ่านเนาะเพราะว่ามันเป็นการค่อยๆ run ไปเรื่อยๆไม่ได้แบบโป้งเดียวผ่านแบบไม่มีความเสี่ยงต่ำนะคะ ค่าบริการสอบผ่านทั้ง2เฟสเนี่ยจะอยู่ที่ 99,000 บาทนะการันตีสอบไม่ผ่านคืนเงินค่าบริการค่ะ ถ้าสมัครภายในเดือนกุมภาจะได้รับส่วนลดพิเศษด้วยสอบถามผ่านทาง LINE @mtdtrader ได้เลยนะคะหากต้องการรันต่อพอจริงกำไรแบ่ง 50-50 ต่อรอบการจ่ายเงินเหมือนเมื่อกี้เลยและไม่มีค่าใช้จ่ายค่าบริการใดๆเพิ่มเติมนะคะมีสัญญาว่าจ้างระหว่าง MTD Trader กับผู้ว่าจ้างด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูสำหรับพอร์ตจริงสำหรับคนที่สอบผ่านแล้วขี้เกียจจะเทรดเองนะคะง่ายๆคือกำไรเนี่ยแบ่งกัน 50-50 นะคะคนละครึ่งทุกรอบการจ่ายเงินไม่มีค่าใช้จ่าย EA ใดๆเพิ่มเติม มีค่าใช้จ่าย VPS รายปีปีละ 3,000 บาทนะคะแล้วก็มีการมัดจำ 2% ของพอร์ตนะคะ แค่นั้นเองก็สามารถ run EA กับเราได้เนาะส่วนเงินมัดจำตรงนี้ค่ะค่อยไปหักคืนหลังจากที่ได้กำไรแล้วนะคะ โอเค โอเค ถ้าใครสนใจก็สามารถสอบถามมาได้ทางไลน์ได้เลยเนาะ มีแอดมินคอยตอบคำถามให้ทุกๆคำถามอยู่นะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆ เป็น Passive Income ให้ทุกคนได้เลยอย่างหนึ่งนะคะ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราทำงานประจำไปหรือเราทำธุรกิจของเราไปอะไรไป แล้วก็มีตรงนี้มาเป็นคอยช่วยคอยเสริม แล้วก็การันตีว่าไม่ผิดกฎกองทุน สอบไม่ผ่านเราคืนเงินให้ รันได้ทั้งพอร์ตสอบพอร์ตจริงนะคะ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์แอดไลน์ไว้ข้างใต้คลิปนี้นะ ถ้าใครสนใจสอบถามทางไลน์ได้เลยนะคะ วันนี้มาเท่านี้ก่อน เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะเอาเทคนิคดีๆ ในการสอบกองทุนมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามทุกๆคนผ่านทางคลิปเนาะ เจอกันอาทิตย์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ